สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรัก ถ้ายังไงฝากชาวราศีมีนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงจะได้ไม่พลาดกันนะคะอ่ะ มาดูกันนะคะว่าเดือน ตุลาคม ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรมีอะไรโดดเด่นบ้างนะสำหรับเดือนนี้นะคะโดดเด่นในเรื่องของการตัดสินใจ การตัดสินใจการที่คุณกำลัง จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างคุณกำลังหาข้อมูลเรื่องราวต่างๆเนี่ยคุณเปรียบเทียบเต็มที่นะคะแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่ ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะมีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือจะได้รับการชดเชยในสิ่งเหล่านั้นเนาะบางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย เอกสารกฎหมายสัญญาอะไรด้วยนะคะ อืมแล้วก็เดือนนี้เซนส์ ใช้เซนส์มากเป็นพิเศษนะ เซนส์จะช่วยในการตัดสินใจของคุณถ้าที่ผ่านมาคุณใช้แต่เหตุผลอย่างเดียวนะเหตุผลอย่างเดียวคงไม่พอนะคะสำหรับเดือนนี้เรื่องเซนส์เป็นสิ่งสำคัญเซนส์มันคือสัญชาตญาณมันเหมือนว่าเราได้สะสมประสบการณ์อะไรต่างๆนานามาแล้วเราคิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะนั่นแหละคือเซนส์ของคุณนะคะสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของพวกคุณมีอิทธิพลเนาะแล้วก็เดือนนี้เองแต่งหน้าแต่งตาเสื้อผ้าหน้าผมดูดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมีเสน่ห์เนาะ อ่าเมตตามหานิยมมงลงนะโดยเฉพาะสาวๆนะคุณผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็นภาพรวมกว้างๆนะคะสิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องเอกสารสัญญา เอกสารเนี่ยสำคัญนะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะคะการงานเป็นยังไง การงาน จังหวะนี้ประคับประคองการงานนะคะงานที่ทำอยู่บางที บางคนเนี่ยอาจจะได้ทำควบสองตำแหน่งหรือเปล่าหรือว่าต้องได้ทำงานแทนใครได้ด้วยนะคะ อีกคนหนึ่งไม่มาเพื่อนไม่มาหรืออะไรยังไงเนี่ยหรือว่าเขาลาออกไปแล้วยังหาคนใหม่ไม่ได้เนี่ยคุณอาจจะยังคงจะต้อง ได้ทำแทนเขาไปก่อนเลยด้วยนะทั้งงานคุณทั้งงานเขานะ หรือ บางทีสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับบัญชีทำเกี่ยวกับการเงินแคชเชียร์ได้ด้วยอาจจะเป็นช่วงช่วงจังหวะที่ โดดเด่น <laughs> เป็นพิเศษเนาะอ่าแล้วก็ในเรื่องของกิจการการงานบางคนอาจจะมีเรื่องของการหมุนเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะหมุนเงินใช้ในกิจการงานที่ทำอยู่นะแล้วทีนี้การงาน การงานบางคนมีการ เซ็นสัญญานะคะ หรือเอกสารเยอะมากเป็นพิเศษเนี่ยบัญชีก็โดดเด่นนะหรือสัญญาอะไรที่มันหมดนะต้องต่อสัญญา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาจ้างสัญญาเช่าร้านสัญญาอะไรก็ตามเอกสารเยอะเป็นพิเศษ อ่ งานที่ทำเนี่ย จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีเนาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย นะก็ได้รับความเอ็นดูมากเป็นพิเศษบางคนเนี่ยงานอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกแฟชั่นก็ได้นะนางแบบนายแบบได้ด้วยนะคะของสวยงามของที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิง อืมแล้วก็เครื่องหอมน้ำหอมอย่างนี้ได้ด้วยเนาะเสื้อผ้าแฟชั่นเกี่ยวข้องหมดนะคะถามว่าดีไหมดีนะคะในเรื่องของการงาน อ่าแล้วก็เรื่องเซนส์เนี่ย มีบทบาทในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานของพวกคุณชัดเจนนะคะ การงานมั่นคงดีได้รับการสนับได้รับการสนับสนุนหุ้นส่วนดีนะคะ สามัคคีกันดีช่วยเหลือกันดีเนาะ อ่ะ ทีนี้ สำหรับใครที่รองานใหม่อยู่นะคะงานใหม่ จังหวะนี้ อาจจะยากนิดหนึ่งเนาะ ถ้ายังไงขอให้เขาเรียกว่าอะไรโอกาสที่งานมันมี มีเข้ามานะมีแต่ว่าให้ระวังให้ดูเรื่องเกี่ยวกับสัญญา ให้ดีๆนะคะ หรือการที่เราจะต้องได้ก้าวเข้าไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นสัญญาผูกพันเราก็ได้เนาะหรือในงานที่จะได้เข้าไปทำ เราอาจจะพูดอะไรเยอะไม่ได้นะคะในจุดที่ทำคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับงานใหม่ๆที่คุณได้รับหรือในส่วนที่คุณจะได้เข้าไปทำเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องบางอย่างอาจจะตกกระไดพลอยโจรถ้าเกิดว่าคุณจะไปลงทุนงานลงทุนอะไรใหม่ๆตรงนี้เบรกไว้ก่อน แต่ถ้าเราไปสมัครงานเหมือนเราไปทำโอเคสถานที่เราเข้าไปทำเราอาจจะรู้สึกอึดอัดมากเป็นพิเศษแล้วก็พูดอะไรเยอะไม่ค่อยได้นะคะเงียบได้เป็นเงียบเนาะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะอ่านสัญญาให้ดีๆแล้วกัน เนาะเออแล้วก็ ระวังแบบเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะถูกเหมือนมัดมือชกก็ได้นะคะให้เราอ่านให้เคลียร์ถ้าเราดูให้เคลียร์เราจะผ่านไปได้นะคะถามเซนส์ตัวเองด้วยเนาะบางทีอาจจะเป็นอะไรที่เขาโทรมาหลอกลวงเนี่ยต้องระวัง อันนี้เตือนสำหรับใครที่จะไปลงทุนอะไรใหม่ๆช่วงจังหวะนี้ยังไม่เหมาะแก่การที่จะไปลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะหรือลงเงินอะไรเพิ่มนะเพราะว่าเหมือนเราก็ยังสภาวะยังหมุนเงินอยู่นะคะแล้วตอนนี้มันอาจจะเป็นปัญหาภาระผูกพันก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องหนี้สินก็ได้หรือว่า อาจจะเป็นแบบลงทุนแล้วมันยังไม่ได้ตามนั้นนะคะถ้ายังไงก็เดือนนี้พักเรื่องการลงทุนเพิ่มไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะมันมีแนวโน้มอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาหรือเรื่องกฎหมายทนายความเนี่ย นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะเดือน นี้เป็นยังไง การเงิน การเงินได้รับการสนับสนุนนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ได้รับเมตตามหานิยมเนาะ ได้รับการ support นะคะ บางคนมี sixth sense ด้วยนะคะ อาจจะ ได้เงินจากการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ซื้อหวยถูกไหมนะ เออ ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีโชค อาจจะมีโชคจาก sixth sense อะไรของคุณได้ แล้วก็ ในเรื่องของการเงิน บางคนค้าขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นของสวยงามของผู้หญิงนะคะ แฟชั่นอะไรก็ตามเนี่ย มีแนวโน้มว่าได้เงินจากทางทางนั้นนะคะ หรือว่าถ่ายแบบเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ถูกเรียกถ่ายแบบเยอะเป็นพิเศษเนี่ย ก็ได้ได้เงินจากทางนั้นเข้ามานะ ทีนี้ในเรื่องการเงินเองก็ต้องระวังในส่วนของการใช้จ่ายออกไปนะ ใช้จ่ายตามอารมณ์ของตัวเองเนี่ย ความแบบอยากได้ อืม อาจจะซื้อเสื้อผ้าน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษด้วยเนาะ อ่า แต่มองว่าในเรื่องของการเงินผู้หญิงค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ได้เงินจาก จากการเมตตาเนี่ยเนาะ แล้วก็ กิจการเกี่ยวกับผู้หญิงของสวยงามมีแนวโน้มได้ในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินมีอะไรอีกนะ การเงินคุณอยากจะเก็บเงินนะ แต่รู้สึกว่าจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะนะ อืม สี่เหรียญนะคะ เดือนนี้ save save เงินหน่อยนะคะ เขาบอกว่าให้ประหยัดให้ควบคุมหน่อยนะ เพราะบางทีอ่ะเราไปใช้จ่ายตามอารมณ์ของเรานะ ได้มาเราก็ใช้จ่ายไปนะ จังหวะนี้อาจจะเนี่ย ต้องหมุนเงินให้ดีๆอ่ะ ทำบัญชีให้ดีๆนะคะ ฝากเตือนชาวราศีมีนนะ ดูแล เงินให้ดีๆด้วย ต่อมา ในเรื่องของความรักราศีมีนเป็นอย่างไร ความรักคนมีแฟนมีคนคุย สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไร ยังลันลาปงปงชึ่งนะคะ โอเค คุณอาจจะมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเขา แต่ทุกอย่างหลายๆอย่างมันเคลียร์มากยิ่งขึ้นนะ อย่ากังวลใจนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการเริ่มต้น การเติมความหวาน บรรยากาศหอมหวาน ทำกับข้งกับข้าว เอาอกเอาใจมากเป็นพิเศษนะคะ โอเค บางคนอาจจะมีแฟนที่อยู่ทางไกล ต่างชาติต่างภาษาหรือห่างไกลซึ่งพื้นที่ หรืออาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่เกิดขึ้นนะคะ ที่คุณอาจจะจำเป็นต้องทิ้งมันไป แล้วก็อย่าไปสนใจกับเรื่องราวเหล่านั้น ความสุขระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันยังเติมเต็มกันได้นะ อาจจะมีการอย่างที่บอก กินข้าวดินเนอร์ เอาอกเอาใจกันนะ ดังนั้นความรักมองว่าไม่มีปัญหานะ สำหรับคนมีแฟนมีคนคุย ถามการนางฟ้านะคะ ความรักเป็นยังไงราศีมีน คนมีแฟนมีคนคุยเดือนนี้นะคะ Children ความเป็นเด็กเนี่ยนะ บางคนอาจจะมีเอฟเฟกต์ จาก ตอนที่เรายังเด็กน้อยก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่คาอยู่ในใจ เนาะที่อาจจะเป็นปมบางอย่างที่ ทำให้เราอาจจะทะเลาะกันก็ได้ หรือใครบางคนอาจจะทำตัวเป็นเด็ก หรือบางทีความรักของเราเนี่ยอาจจะเป็นความรักกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ หรือความรักของเราอาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะ ต้องการที่ต้องการการเอาใจใส่การดูแลนะ บางคนอาจจะเรียกร้องอะไรเยอะแยะก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้น ดังนั้นความรักเรา มัน ถ้ารักกันมานานแล้วก็อาจจำเป็นจะต้องเติบโต ขึ้นเนาะ พัฒนานะคะ เรื่องอะไรที่มันไร้สาระแบบเด็กน้อยเนี่ยอาจจะต้องปล่อยไป หยุดพ่อแง่แม่งอนกันได้แล้วนะคะ อ่ะ มาดูสิ ความรักราศีมีนคนมีแฟนมีคนคุยเป็นอย่างไรบ้างคะเดือนนี้ได้เป็นใบนี้นะคะ Balance หมอก็รีบพลิกเหลือเกินนะ ให้ดูหน้าไพ่ก่อน Balance ความสมดุล ความรักไม่ได้หมายถึงการตกลงเพียงเพื่อประโยชน์ของมันเสมอไป ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งที่ทั้งสนับสนุนและท้าทายนะ ก็คือไม่ได้เรียกร้องอย่างเดียว แต่ก็ต้อง ให้เขาด้วยเนาะ เออ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เรื่องบางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องที่ challenge ในใจเราก็ได้นะ แต่ก่อนไม่เคยแบ่งปันอะไรอย่างนี้ให้ใครหรือความรู้สึกมันไม่เคยเป็นอย่างนี้ <laughs> มาก่อนอย่างเงี้ย อาจจะเป็นสิ่งที่ challenge ของพวกคุณเนี่ย เป็นสิ่งที่ท้าทายกับตัวคุณเองก็ได้นะว่า เอ้ย ฉันต้องให้สิ่งนี้ หรือฉันต้องยอมสิ่งนี้ อย่างเงี้ยก็ได้นะ ไม่ได้แบบเราจะต้องได้อย่างเดียวนะคะ ต่อมา ความรักของ ของคนที่โสดเป็นยังไงนะ คนโสดราศีมีน มีแนวโน้ม มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้น เจอกันจากที่ทำงานที่เรียนนะคะ เข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะ อืม partner หุ้นส่วนเราเนี่ยนะ เจอกันบ่อยๆ เจอกันประจำอยู่แล้วเนี่ยนะ มีความรักที่เกิดขึ้นด้วย เนี่ย หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นเจอกันจากที่ทำงานที่เรียน เนาะ แล้วก็ตัวคุณมีเสน่ห์นะ High Priestess มีเสน่ห์ ระวัง คนคนนั้น คน คือมีคนเข้ามาสนใจเราเยอะอะ ทั้งคนที่ โสด แล้วก็คนที่เขามีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ เนาะ แต่มีแนวโน้มว่า มี มีใครบางคนที่โชว์ตัวเยอะขึ้นน่ะ เกี่ยวกับความรัก แล้วก็เราอาจจะรู้สึกดีๆกับคนคนนั้นได้ด้วยนะคะ คนโสด มาดูซิความรักคนโสดเป็นอย่างไรราศีมีนเดือน ตุลาคมนะคะ New Love เห็นไหมมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นจริงๆด้วยนะคะ เออแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนคนโสดด้วยนะ อืม อ่ะ มาดูซิ Lover Oracle ว่ายังไง ความรักราศีมีนคนโสดค่ะ ตุลาคมได้เป็นใบนี้นะคะ แม่หมอก็อยากย้ายมาอยู่ราศีมีนเลยนะแบบนี้ อ่ะ มาดูกัน Playfulness ความสนุกสนาน ความขี้เล่น การหัวเราะเป็นการบำบัดที่ดีที่สุดขอให้สนุกด้วยกันและจำไว้ว่าความรักคือผู้เยียวยาที่ยิ่งใหญ่ อืม เนี่ย Playfulness ความสนุกสนาน ดูท่าทางสิ ลันลันลาปงปงชิ่งตะลิดติดติดเลยนะเนี่ย เออ นะ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้ย New Love นะคะ มีโอกาสเจอรักใหม่ๆ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาสรุปสิ มีอะไรต้องระวังนะคะ สำหรับราศีมีนเดือนนี้ เรื่องเอกสารสัญญานะคะ การตัดสินใจ ดูให้ถี่ถ้วนนะคะ บางทีเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายได้ด้วยนะคะ เรื่องบางอย่างต้องใช้เซนส์เข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเนาะ แล้วก็ ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ ช่วงเดือนนี้เก็บออมไม่ค่อยได้ <laughs> มีแนวโน้มซื้อพวกน้ำหอมเสื้อผ้าเครื่องประดับเยอะนะคะ เป็นไปตามอารมณ์ใช้จ่ายเงินตามอารมณ์นะคะ หามาได้ง่ายก็ใช้จ่ายเยอะนะคะ ดังนั้นเดือนนี้เงินออมของคุณอาจจะ เก็บลำบากนะ ดังเขาบอกให้เก็บให้ได้นะ เพราะบางทีอาจจะขาดสภาพคล่องได้นะคะ ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพทางการเงินของคุณนิดนึงนะ อ่ะ แล้วทีนี้ ในเดือนในเดือนตุลาคมนี้ คุณเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ การแข่งขันใดๆนะ ช่วงชิงตำแหน่งอะไรใดๆ แข่งขันใดๆ สอบแข่งขันใดๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีชัยนะ แต่ก็ต้องอาศัยความพยายามนะคะ แล้วคุณก็มีความคิดที่หลักแหลมด้วยนะคะ เหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องนะคะ ดังนั้นจุดนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อ่านเกมให้ขาดอ่านให้ออกนะคะ เพราะต้องระวังเรื่องของสัญญาผูกมัดอะไรบางอย่างเนี่ย ที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ การโดนหลอกได้ด้วยหรือการ เขาเรียกว่าอะไรถูกมัดมือชกเนี่ยนะ หรือในสังคมที่เราอยู่บางคนอาจจะไว้ใจไม่ได้หรืองานบางอย่างที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องใหม่ๆเนี่ย เรายัง เรา เราอาจจะแบบพูดอะไรเยอะไม่ได้นะคะ นิ่งไว้ก่อนดีกว่า เชื่อได้ว่าคุณน่ะ อ่านเกมออก แล้วคุณเองอ่ะโดดเด่นเนี่ย คุณโดดเด่นคุณเก่งนะคะ บางทีคนเหล่านั้นเขาอาจจะคิดไม่โอเคกับคุณก็ได้เนาะ ดังนั้นเงียบไว้นะ รู้อะไรก็เงียบไว้นะคะ คุณโดดเด่นอยู่แล้ว คุณเก่งอยู่แล้วนะ อ่ะ แล้วก็ ในส่วนของการ์ดนางฟ้าว่ายังไงนะคะ เดือนนี้อะไรโดดเด่นสำหรับชาวราศีมีนนะคะ มีอะไรแนะนำ ได้เป็นใบนี้เนาะ ได้เป็นใบนี้นะคะ เมื่อผู้คนแยกตัวออกมาอย่ายอมแพ้เอื้อมมือออกไปและให้ความเมตตาเสมอนะคะ บางคนอาจจะถอยห่างจากคุณ เขาอาจจะยอมแพ้อะไรจากคุณถอยห่างไปนะคะ ขอให้คุณเมตตานะคะ อาจจะเรียกเขากลับมาหา อาจจะทักทายเขา หรืออาจจะเข้าไปถามเขาว่าเป็นอะไร เป็นอย่างไรบ้าง เธอมีอะไรไหมนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะ มันบ่งบอกถึงจิตใจคุณน่ะ อืม ว่าคุณเป็นคนที่ห่วงใยไม่ทิ้งกันนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยที่เขาแยกตัวออกไปเขาอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ ในช่วงจังหวะเดือนนี้ เซนส์ของคุณจะบอกเนาะ เซนส์ของคุณ ใครบางคนที่มีปัญหาอะไรยังไง บางทีอาจจะ งอนคุณอยู่หรือเปล่า น้อยใจคุณอยู่หรือเปล่า แฟนคุณหรือเปล่า หรืออะไรยังไง พอเติมใจให้กันสักนิดสักหน่อยเนี่ย ก็ได้ใจกลับขึ้นมานะคะ ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุข แล้วก็สมหวังในทุกเรื่อง ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ